คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั้นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
เบื้องหลัง
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
อันนี้คือถ่ายอยู่ค่ะ เราจะไปทัวร์โฮมทัวร์บ้านเบื้องหลังของเราการถ่ายนะคะ
อยากจะไปให้ไกลให้สุขดังใจฝัน
สวัสดีค่ะ เราจะมาชมสวนพอเพียง เดี๋ยวเราจะพากันไปดูกันเลยค่ะ
พอหวังสูงจนเกินไป
อันนี้นะคะจะเป็นมะละกอค่ะ
กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ
งั้นเรามาเก็บกันเลย ดึงยังไง
และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
ดึงบิดเลยค่ะ เฮ้ยเดียวเราได้ลูกนึงแล้วนะคะเดียว อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ
กลับมาเอนกาย
ก็มี
ซบลงแนบอุ่นไอดิน
คนมาเก็บเยอะมาก นี่นะคะ
สู่ความเป็นจริง
สวนพอเพียงค่ะ
ที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ต้นมะม่วงค่ะ ต้นลำไยค่ะ
อยากจะรู
ต้นละมุดค่ะ
้ว่าพื้นดิน
ต้นชมพู่ค่ะ
ท้องฟ้าและบ้านเรานั้น
ต้นกล้วยค่ะ
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
หน่อไม้ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ได้แล้วค่ะ
อยู่อย่างพอด
ถูก
ี
ใจยัง
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ตัดเลยตัดเลยเอา
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
มาถึง
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
สงสัยมันเฮ็ดงานเป็น
โอ้
โอ้
ย
นี่ไงหนอนนึง
โอ้
จ้านอนนึงค่ะ
เป็นตาคันแท้อู้
เอา นอนไง โอ้ยตอนนี้จะเป็นขั้น แล้ว
ความมุ่งมั่นยังมี
อุ้ยเอามีดก็ได้
อยู่
มีดมีดมีดหัก
ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
เย็นนี้เราจะไปแกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้จากสวนพอเพียงครับ
ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร